ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชน รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางททบห้า เอช ดี กดเลขห้า รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือ ร้องเรียน ร้องทุกข์ ปรึกษาข้อกฎหมาย โทรได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์และดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลนะคะเราพร้อมเป็นสื่อกลางนะคะในการประสานงานกับทุกภาคส่วนแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะคะทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือนะคะท่านผู้ชมติดตามชมรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ได้นะคะเป็นประจำค่ะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่แหละค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสองโมงห้าสิบห้านาทีถึงบ่ายสามโมงห้าสิบห้านาทีหนึ่งชั่วโมงทุกวันนะคะที่เราจะช่วยกันในการแก้ไขปัญหานะคะไม่ว่าจะมีทุกข์ร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรมนะท่านร้องเรียนร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือกันได้นะคะจะเป็นสาธารณูปโภคถนนหนทางไฟฟ้าประปามีปัญหาอยากจะปรึกษาข้อกฎหมายโทรศัพท์เข้ามาในรายการของเราได้เลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม นะคะแล้วก็ LINE ไอ ดี ของเราแจ้งได้ค่ะนะฮะ LINE ไอ ดี ก็คือ เอส ไอ เอส ที วี ห้า นั่นเองนะคะ ONUMA เกษตรพืชผลอยู่ที่นี่ช่วยเหลือคุณผู้ชมอยู่ที่นี่ททบห้าของเราค่ะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เรื่องแรกนะที่จะมาช่วยกันนะไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะใครที่อยากจะลงทุนใครที่อยากจะมีรายได้นะไปเจอเพจนี้เนี่ยหลงเชื่อไปหลายคนแล้วนะก็เป็นเพจที่เขาออกมาหลอกกันว่าอย่างนั้นนะซึ่งในส่วนของทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาก็ขอเตือนภัยเลยค่ะเขาบอกว่ามีในเรื่องของการชวนลงทุนเป็นกองทุนรวมหุ้นนะคะที่เขาโฆษณาออกมาบอกว่าหุ้นเนี่ยนะคะขายเปิดพอร์ตแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะปันผลถึงสองร้อยห้าสิบบาทต่อวันว้าว อะไรจะกำไรเยอะขนาดนั้นนะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะมีในส่วนของกองทุน สามพันเก้าสิบเก้า บาทปันผล เก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะฮะเรื่องนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกเลยนะฮะว่าไม่มีนโยบายเชิญชวนลงทุนร่วมหุ้นใดๆทั้งสิ้นแล้วก็โดยเฉพาะนะคะไม่ว่าจะเป็นเปิดผ่อนไม่ว่าจะเป็นเปิดผ่อนเปิดพอร์ตนะฮะหรือว่าในเรื่องของปันผลก็ไม่มีทั้งนั้นนะฮะพี่น้องประชาชนอย่าได้หลงเชื่อนะฮะแล้วก็ถ้าเจอแล้วก็ไม่ต้องไปแชร์บอกต่อๆกันเลยนะฮะเพราะมิฉะนั้นจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพต่อๆกันไปด้วยค่ะคราวนี้มาช่วยเหลือกันต่อนะฮะท่านผู้ชมคะในเรื่องของความทุกข์ร้อนนะฮะปัญหาหนี้สินยังคงอยู่นะฮะปีก่อน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า มีหนี้ปีนี้ก็มีหนี้บางคนดอกเบี้ยเพิ่มอีกต่างหากนะคะเรามีเรื่องราวนะคะของลูกหนี้ค่ะที่กู้เงินเป็นแสนนะคะแต่ปรากฏว่าภายในสามเดือนทั้งต้นทั้งดอกกลายเป็นล้านนะจะทำยังไงถ้าคุณเจอปัญหาชีวิตอย่างนี้เราช่วยกันได้ค่ะในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ท่านสามารถแจ้งเรื่องเดือดร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือแจ้งมาได้เลยค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์และช่องทางออนไลน์สนามเป้าบรรเทาทุกข์ ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ